ซูโดรามิเรซยินดีฟาดปากกับเจคพอล โดยล่าสุดนั้นกิลเบอร์โต ซูโดรามิเรซแชมป์โลกในรุ่นครุยเซอร์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ และ ดับเบิลยู บี โอ ที่เขาจะขึ้นป้องกันแชมป์โลกกับทางยูเนียล ดอร์ติคอส นักชกจากคิวบาในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ที่ Honda Center ในรัฐแคลิฟอร์เนียได้ออกมาเปิดเผยถึงเจคพอลนักชกและยูทูบเบอร์ชื่อดังที่ออกมาท้าทายเขา ซึ่งซูโดรามิเรซเขาได้กล่าวว่า ผมคิดว่ามีโอกาสที่ในอนาคตจะมีการชกชิงแชมป์โลกกับพอลผมพร้อม ซึ่งพอลเขาได้ท้าทายผมในการแถลงข่าวเมื่อเร็วๆนี้ ผมเชื่อว่าเขาเป็นคนพูดจริงทำจริง แต่เป้าหมายของผมยังคงเหมือนเดิม คือการเป็นแชมป์โลกในรุ่นครุยเซอร์เวทที่ไม่มีใครโต้แย้ง แต่ผมก็สามารถชกกับแจ็คพอลได้ในครั้งต่อไป เราจะได้เห็นว่าเขาจะสู้เพื่อเอาจริงเอาจัง หรือแค่พูดเล่นๆ ผมชนะมาเกือบ ห้าสิบ ครั้งแล้ว แต่สิ่งที่ผมมุ่งเน้นคือการเป็นตำนานในวงการมวยและสละเข็มขัด กิลเบอร์โต ซูโดรามิเรซ แชมป์โลกในรุ่นครุยเซอร์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ และ ดับเบิลยู บี โอ กล่าว สำหรับปัจจุบันเข็มขัดแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี เป็นของทางบาดูแจ็ค ส่วน ไอ บี เอฟ เป็นของใจโอเปเตยา ส่วนแจ็คพอนั้น มันจะเป็น fight ที่ทำให้ซูโดรามิเรซได้รับเงินก้อนโตนั่นเอง